หนึ่งอาทิตย์ของเชฟเนี่ยต้องมีอีกหนึ่งเมนูนี้เข้ามาร่วมด้วยแน่นอนครับ น้ำพริกครับ วันนี้ใช้เป็นน้ำพริกกะปิกุ้งสดครับ เริ่มกันเลยครับ เริ่มจาก กะปิหวานของเชฟจอมหอมครัวนะครับ ลงไปวางบนใบตองให้หมดเลยครับ เป็นกะปิของทางใต้นะครับ จะมีรสมีชาติกว่านะครับ ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ใช้กะปิธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดสนใจก็ อยากได้ไปก็ทักแชทเชฟเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะ อ่ะ เราลงไปจี่ให้หอมกลุ่นก่อนเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้น คราวนี้ก็ใส่กุ้งสดลงไปครับ กุ้งสดเชฟก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ลงไปรวนให้เขาสุกให้หมดครับ อือหือ ตอนนี้กลิ่นของกะปิแล้วก็กลิ่นของกุ้งเนี่ยก็ตลบอบอวนในครัวหมดเลยนะครับ นี่แหละครับ เอาให้สุกประมาณนี้นะครับ ตักขึ้นพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้มาเริ่มคลุกกันเลยครับ ใส่พริกขี้หนูลงไปนะครับ กระเทียมไทยครับ แล้วก็หอมแดงครับ ใส่เกลือลงไปปลายช้อนนะครับ แล้วก็โขลกให้ทุกอย่างแหลกเข้ากันให้หมดเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ แม่สะดวกสบายจริงๆนะเพจนี้ <laughs> อ่ะครับผม เมื่อโขลกแหลกเรียบร้อยแล้วก็ แกะเจ้าใบตองออกเลยนะครับ อือหือ กะปิของเรากะปิหวานของเรามีกลิ่นหอมของ ใบตองเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็โขลกลงไปให้เข้ากันให้หมดอีกทีครับ ผ่านเป็นหนึ่งเมื่อยแล้วครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวนะครับ อือหือ เห็นน้ำมะนาวทีไรแล้วก็กระพุ้งแก้มนี่ กลืนน้ำลายตามเลยนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มสุกลงไปอีกสักเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ลองชิมดูครับ เอ่อ กะปิหวานเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยแล้ว มันก็เลยมีความเค็มอยู่แล้วด้วย เลยไม่ได้ใส่น้ำปลานะครับ และคราวนี้ก็ใส่กุ้งที่เรารวนไว้ตอนแรกเนี่ยลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับ น้ำพริกกะปิของเราก็จะไม่ใช่น้ำพริกกะปิธรรมดาอีกต่อไปนะครับ มันจะมีความกรึบๆหนึบๆของกุ้งอยู่ด้วยนะครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมด
อือหือ เตรียมผักมาเยอะๆเลยครับ เมนูอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ไว้สำหรับทำลายผักของเชฟเลยครับ เมนูลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆนี่แหละครับ แต่ทำให้ข้าวหมดหม้อได้แน่นอนเลยครับ เมนูนี้ ลองทำตามกันดูครับ